ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำความรู้จักกับเรียนรู้สมุนไพร ไปด้วยกันนะครับ กับ รักสมุนไพรนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมสมุนไพรที่มีเอกลักษณ์ โดดเด่นอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นสมุนไพรที่ช่วย บำรุงกำลัง แก้ปลายประสาทอักเสบ แก้เส้นยึดเส้นตึงนะ แล้วก็ช่วยขับพิษเลือดในร่างกาย ช่วยเพิ่มฮอร์โมน แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ช่วย บำรุงเลือดนะครับ แก้ปลายประสาทอักเสบนะครับ แล้วก็แก้ปลอกเอ็นอักเสบนะฮะ แล้วก็ยังมีสรรพคุณนะครับ ช่วยแก้อาการปวดเมื่อยนะฮะ ปวดหลัง ปวดขา ปวดเอวนะครับ แล้วก็ช่วย เพิ่มระดับฮอร์โมนในร่างกาย ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ วันนี้เราก็จะมามาชมสมุนไพร เขาไก๊นะฮะ ลักษณะเขาไก๊ก็จะเป็นไม้เถา ขนาดกลางนะครับ แล้วก็เถาก็จะคล้ายๆกับ สามสิบสองประดงนะ คล้ายๆกับแสลงพันธุ์คล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็คือต้น หรือเถา เขาไก๊นั่นเอง นะ ลักษณะใบนะครับ จะเป็นไม้เถาขนาดกลาง ใบมีลักษณะ เรียงสลับแบบนี้นะครับ ปลายใบแหลมนะ ใบอ่อนใต้ใบจะมีสีม่วงนะครับนะ นี่ครับ ใต้ใบจะมีสีสีม่วงแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็พอเวลา ใบแก่แล้วก็จะมีลักษณะสีเขียวเข้มนะ นี่ครับ นี่เป็นสี เขียวอ่อนนะครับ ใต้ใบสีม่วงนี้นะครับ เขาไก๊นะ ถ้าใครเจอสมุนไพรชนิดนี้นะฮะ ก็ควรหามาปลูกได้ เป็นสมุนไพรที่โตช้ามากๆ เป็นไม้เถาที่โตช้ามาก จัดอยู่ใน สกุลของสมุนไพรบำรุงกำลังนะฮะ นำไปต้มรวมกับอย่างเช่นม้ากระทืบโลงนะ ม้ากระทืบโลง นะครับ โดไม่รู้ล้มนะครับ เถาวัลย์เปรียงนะฮะ แล้วก็เข้าอยู่ในตำรับยาของ สามสิบสอง ประดง ประดง สามสิบสอง ก็ได้นะครับ เป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้อาการปวดเมื่อย ปวดหลัง ปวดขา ปวดเอวนั่นเอง แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรที่ ช่วยแก้ไข้ แก้ร้อนใน แต่ว่าสุภาพสตรีที่ มีครรภ์ไม่ควรรับประทานสมุนไพรตัวนี้นะครับ เพราะว่าสมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรที่ช่วยกระจายเลือดลมนะฮะ ช่วยขับพิษในร่างกายนะฮะ แล้วก็สมุนไพรบำรุงกำลังไม่สมควรที่จะทานนะครับ คนที่จะทานได้ก็คือ หนึ่ง คนที่ทำงานหนักนะ อย่างเช่นยกของหนักนะฮะ ออกกำลังกายนะฮะ ก็สามารถทานได้ เพราะว่าสมุนไพรตัวนี้ช่วยแก้ ปวดขานะ ที่มีอาการ ปวดข้อ ปวดข้อมือข้อเท้านะฮะ แล้วก็ผู้ป่วยที่มีอาการปวดเกาต์ปวดกระดูกก็สามารถทานได้นะ สมุนไพรตัวนี้นะครับ สมุนไพรเขาไก๊นั่นเองนะฮะ ลักษณะเนื้อหน้าตัดนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ สามสิบสองประดงนะฮะ ดูหน้าตัดนะครับ อย่างนี้นะฮะ หน้าตัดของเขานะครับ เนี่ย ลักษณะเหลี่ยมไม้นะฮะ เวลาเราขูดนะครับ ข้าง เนื้อก็จะเป็นสี เหลืองอย่างนี้นะครับ นะ นะครับ ตรงนี้นะฮะ ลักษณะหน้าตัดเขา ไม้ก็จะมีลักษณะ นะแบนนะขรุขระอย่างนี้นะครับเป็นเรียวอย่างนี้นะฮะ นะครับทุกอันเลยนะครับนี่นี่คือเถาขนาดขนาดใหญ่ อายุขนาดนี้ก็ประมาณสามสิบปีได้นะครับเพราะเป็นเถาไม้ที่โตช้ามากนะ นะครับคล้ายๆสามสิบสองกระดงนะครับคล้ายๆแสลงพันธุ์แต่ไม่ใช่นะครับอันนี้ใบอันนี้ต้นนะครับต้นที่เรากล้าพันธุ์ไว้นะครับก็ขยายพันธุ์เริ่มเมล็ดแล้วก็ ตอนนะครับ สมุนไพรชนิดนี้หายากแล้วก็ควรสะสมนะครับผู้ที่ปลูกสมุนไพรปลูกว่าน ก็ควรที่จะสะสมเพราะว่าเดี๋ยวนี้สมุนไพรเริ่ม น้อยลงนะแล้วก็ถูกตัดทำลายลงหมดนะครับไม่มีคนที่จะเพาะแล้วก็ปลูกต่อไปสมุนไพรพวกนี้ก็จะสูญพันธุ์ไปเองนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็มาช่วยกันนะครับอนุรักษ์สมุนไพรแล้วก็ควรใช้แล้วก็ปลูก ไว้ศึกษานะฮะเด็กรุ่นหลังหรือคนรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนรู้ไปกับสมุนไพรไทยด้วยกันนะครับ คอนเซ็ปต์ของเราก็คือคิดถึง สมุนไพรไทย ก่อนไปหาหมอนะฮะการใช้สมุนไพรอย่างถูกวิธีคือ ไม่มากเกินไปนะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปเพราะน่ามากเกินไปเพราะถ้ามันมากเกินไปมันก็จะเป็นโทษต่อร่างกายเรานะทำให้ใจเราเสื่อมใจเราพังได้เพราะฉะนั้นทานสมุนไพรอย่างถูกวิธีนะฮะศึกษาข้อมูลแล้วก็นำมาใช้อย่างถูกวิธีก็จะไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายนะครับทานบ้างพักบ้างไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปส่วนใหญ่ขอให้ทานสมุนไพรหลังอาหารก่อนนะครับถ้าหลังถ้าเรา ถ้าเราทานหลังอาหารนะครับก็จะช่วยลดกรดของสมุนไพรบางตัวลงบางตัวมีปรสิตนะถ้าเราทานอาหารเข้าไปมันก็จะช่วย ลด ปรสิตหรือว่าลด สารตัวยาลงได้บ้างนะครับเพราะว่าบางคนไตบางคนเป็นโรคไตบางคนเป็นโรคเบาหวานบางคนเป็นโรคความดันเพราะเราทานสมุนไพรมากๆมันสะสมในร่างกายได้แต่ถ้าร่างกายปกติแข็งแรงก็สามารถทานได้นะครับก็ควรทานบ้างเว้นบ้างอย่างเช่นหนึ่งเดือน พักสักสิบวันนะครับทานสมุนไพรมันจะไม่มีผลข้างเคียงนะครับ แต่ว่าสมุนไพรชนิดนี้ก็สามารถทานเดี่ยวได้โดยวิธีการนำไป ฝานนะครับฝานใส่กระติกน้ำร้อนชงกับกาแฟนะช่วยบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยแก้ไข้แก้ร้อนในนะแก้ปลายประสาทอักเสบนะช่วย แก้อาการมือเท้าชานั่นเองนะครับ วันนี้รักสมุนไพรก็มีสมุนไพรแนะนำให้เพื่อนๆ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ